สวัสดีครับนักเรียนนะครับ วันนี้ คุณครูก็จะมาให้นักเรียนได้ศึกษาเรียนรู้นะครับ เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งวันนี้นะครับคุณครูได้ อาราธนานะครับ พระธนากรธีรปัญโย นักธรรมเอกนะครับ แห่ง วัดหัวทุ่งนะครับ ได้ มาแสดงธรรมให้นักเรียนนะครับ เกี่ยวกับวันสำคัญ คือวัน เข้าพรรษาครับ ครับกราบอาราธนาครับ
วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องวันเข้าพรรษา ประวัติวันเข้าพรรษา เข้าพรรษาแปลว่า พักฝน หมายถึงพระภิกษุต้องอยู่ประจำณวัดใดวัดหนึ่ง ระหว่างฤดูฝน โดยเหตุที่พระภิกษุในสมัยพุทธกาล มีหน้าที่จะต้องจาริกโปรดสัตว์และเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนแก่ประชาชนไปในที่ต่างๆ ไม่จำเป็นต้องมีที่อยู่ประจำ แม้ในฤดูฝน ชาวบ้านจึงตำหนิว่า ไปเหยียบข้าวกล้าและพืชอื่นๆจนเสียหาย พระพุทธเจ้าจึงทรงวางระเบียบการจำพรรษาให้พระภิกษุอยู่ประจำที่ตลอดสามเดือน ในฤดูฝนโดยแบ่งเป็นสองคือ หนึ่ง ปุริมพรรษา หรือวันเข้าพรรษาแรก เริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดของทุกปี ถ้าปีใดมีเดือนแปดสองครั้ง ก็เลื่อนมาเป็นวันแรมหนึ่งค่ำเดือนแปดหลัง และออกพรรษาในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด สอง ปัจฉิมพรรษา หรือวันเข้าพรรษาหลัง คือเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำเดือนเก้า จนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง อย่างไรก็ตาม หากมีกิจธุระ คือเมื่อเดินทางไปแล้ว ไม่สามารถจะกลับได้ในวันเดียวนั้น ก็ทรงอนุญาตให้ไปแรมคืนได้ คราวหนึ่งไม่เกินเจ็ดคืน เรียกว่าสัตตาหะ หากเกินกำหนดนี้ถือว่าไม่ได้รับประโยชน์แห่งการจำพรรษา จัดว่าพรรษาขาด สำหรับข้อยกเว้นให้ภิกษุจำพรรษาที่อื่นได้ โดยไม่ถือเป็นการขาดพรรษา เว้นแต่เกินเจ็ดวันได้แก่ หนึ่ง การไปรักษาพยาบาลภิกษุหรือบิดามารดาที่เจ็บป่วย สอง การไประงับภิกษุสามเณรที่อยากจะสึกมิให้สึก สาม การไปเพื่อกิจธุระของคณะสงฆ์ เช่น การไปหาอุปกรณ์มาซ่อมกุฏิที่ชำรุด สี่ หากทายกนิมนต์ไปทำบุญก็ไปได้ ไปฉลองศรัทธาในการบำเพ็ญกุศลของเขา นอกจากนี้ หากระหว่างเดินทางตรงกับวันหยุดเข้าพรรษาพอดี พระภิกษุสงฆ์เข้ามาทันในหมู่บ้าน หรือในเมืองก็พอที่จะหาที่พักพิงได้ตามสมควร แต่ถ้ามาไม่ทันก็ต้องพึ่งโคนไม้ใหญ่ เป็นที่พักแรม ชาวบ้านเห็นพระได้รับความลำบากเช่นนี้ จึงช่วยกันปลูกเพิงเพื่อให้ท่านได้อาศัยพักฝน รวมกันหลายๆองค์ ที่พักฝนดังกล่าวนี้เรียกว่าวิหาร วิหารแปลว่าที่อยู่สงฆ์ เมื่อหมดแล้วพระสงฆ์ท่านออกจาริกตามกิจของท่าน ครั้งถึงหน้าฝนใหม่ท่านก็กลับมาพักอีกเพราะสะดวกดี แต่บางท่านอยู่ประจำเลย บางทีเศรษฐีมีจิตศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา ก็เลือกหาสถานที่ที่สงบเงียบ ไม่ห่างไกลจากชุมชนนัก สร้างที่พักเรียกว่าอาราม ให้เป็นที่อยู่ของสงฆ์ดังเช่นปัจจุบันนี้ ทั้งนี้ โดยปกติเครื่องใช้สอยของพระตามพุทธานุญาต ที่ให้มีประจำตัวนั้น มีเพียงอัฐบริขาร อันได้แก่ สบง จีวร สังฆติ เข็ม บาตร รัดประคต หม้อกรองน้ำ และมีดโกน และกว่าพระท่านจะหาที่พักแรมได้ บางทีก็ถูกฝนต้นฤดูเปียกปอนมา ชาวบ้านที่ใจบุญจึงถวายผ้าอาบน้ำฝนสำหรับให้ท่านได้ผัด และถวายของจำเป็นแก่กิจประจำวันของท่านเป็นพิเศษในวันเข้าพรรษา นับเป็นเหตุให้มีประเพณีทำบุญเนื่องในวันนี้สืบมา อย่างไรก็ตาม แม้การเข้าพรรษาจะเป็นเรื่องของพระภิกษุ แต่พุทธศาสนิกชนก็ถือเป็นโอกาสที่ดี ที่จะได้ทำบุญรักษาศีล และชำระจิตใจให้ผ่องใส ก่อนวันเข้าพรรษา ชาวบ้านก็จะไปช่วยพระทำความสะอาดเสนาสนะ ซ่อมแซมกุฏิ วิหาร และอื่นๆ พอถึงวันเข้าพรรษา ก็จะไปร่วมทำบุญตักบาตร ถวายเครื่องสักการะบูชา ดอกไม้ธูปเทียน และเครื่องใช้ เช่น สบู่ ยาสีฟัน เป็นต้น พร้อมฟังเทศน์ฟังธรรม และรักษาอุโบสถศีลกันที่วัด บางคนอาจตั้งใจงดเว้นอบายมุขต่างๆ เป็นกรณีพิเศษ เช่น งดดื่มสุรา งดฆ่าสัตว์ เป็นต้น อันหนึ่งบิดามารดามักจะจัดพิธีอุปสมบทให้แก่บุตรหลานของตน โดยถือกันว่าการเข้าบวชเรียนและอยู่จำพรรษาในระหว่างนี้ จะได้รับอานิสงส์อย่างสูง นอกจากนี้ยังมีประเพณีสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ประเพณีหล่อเทียนเข้าพรรษา ประเพณีที่กระทำกันเมื่อใกล้ถึงฤดูเข้าพรรษา ซึ่งมีมาตั้งแต่โบราณกาล การหล่อเทียนเข้าพรรษานี้มีอยู่เป็นประจำทุกปี เพราะในระยะเข้าพรรษา พระภิกษุจะต้องมีการสวดมนต์ทำวัดทุกเช้าทุกเย็น และในการนี้จะต้องมีธูปเทียนจุดบูชาด้วย พุทธศาสนิกชนทั้งหลายจึงพร้อมใจกันหล่อเทียนเข้าพรรษา สำหรับให้พระภิกษุจุดเป็นการกุศลทานอย่างหนึ่ง เพราะเชื่อกันว่าในการให้ทานด้วยแสงสว่าง จะมีอานิสงส์เพิ่มพูนปัญญาหูตาสว่างไสว ตามชนบทนั้น การหล่อเทียนเข้าพรรษาทำกันอย่างเอิกเกริกสนุกสนานมาก เมื่อหล่อเทียนเสร็จแล้วก็จะมีการแห่แหนรอบพระอุโบสถสามรอบ แล้วนำไปบูชาพระตลอดสามเดือน บางแห่งก็มีการประกวดตกแต่ง มีการแห่แหนรอบเมืองด้วยริ้วขบวนที่สวยงาม โดยถือว่าเป็นงานประจำปีเลยทีเดียว กิจกรรมต่างๆที่ควรปฏิบัติในวันเข้าพรรษา หนึ่ง ร่วมกิจกรรมทำเทียนจำนำพรรษา สอง ร่วมกิจกรรมถวายผ้าอาบน้ำฝนและจตุปัจจัยแก่พระภิกษุสามเณร สาม ร่วมทำบุญตักบาตรฟังธรรมเทศนา รักษาอุโบสถศีล สี่ อธิษฐานงดเว้นอบายมุขต่างๆ นี่ก็คือประวัติความเป็นมาของวันเข้าพรรษาโดยย่อ พอให้เข้าใจ พอให้ทราบถึงประวัติความเป็นมา ว่ามีประวัติความเป็นมาว่าอย่างไร